Tannin จับกับอาหารยังไงดี ฝาดแบบนี้ต้องจับคู่กับอะไรถึงอร่อย ไวน์แดงฝาดๆต้องกินกับอะไรถึงจะไม่แสบไม่แข็งไม่แห้งลิ้น คำตอบเฉลยให้เลยละกันค่ะ มันต้องจับคู่กับโปรตีน Tannin ทำให้ปากแห้งลิ้นฝาด เพราะมันจับคู่กับโปรตีนในน้ำลายของเรา แต่ถ้ามันมีอาหารที่มีโปรตีนแทนที่มันจะจับกับน้ำลายของเรา มันก็จะไปจับกับโปรตีนในอาหารแทน และมันจะสร้างความกลมกล่อมให้กับอาหาร และมันจะทำให้ไวน์นุ่มกลมขึ้นมาทันที Tannin กับคู่อาหารที่เข้ากันได้ดีดี ยกตัวอย่างนะคะ สเต็กเนื้อวัวปิ้งย่างยิ่งมันยิ่งดีกับบอกโดหรือว่า Syrah จากโคนอาหารตุ๋นเคี่ยวเนื้อนานๆ อย่างเช่นพวก bœuf bourguignon เป็ดย่างหมูกรอบไขมันสูงๆ ยิ่งช่วยลดความฝาดของ Tannin ได้ดี แต่อาหารเผ็ดจัดไม่แนะนำให้จับคู่กับ Tannin สูงๆ เพราะมันจะยิ่งทำให้รสแสบและเผ็ดยิ่งขึ้น ถ้าอาหารเบาให้จับคู่กับ Tannin ต่ำอย่างเช่นพิโนนัว Tannin ต้องเจอกับของจริงถึงจะเผยความอ่อนโยน คุณเคยกินอะไรแล้วรู้สึกว่าไวน์ฝาดฝาดนุ่มลื่นขึ้นมาทันที แชร์เมนูคู่ไวน์ในใจคุณหรือแท็กเพื่อนสายกินให้มาลองจับคู่กับไวน์ดูค่ะ À la vôtre.